สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็ อีกตู้หนึ่งของเขา นะคะสวนพบรักนะคะ ใครผ่านมาเพชรบุรีก็สามารถแวะชมได้ เขามี โอเคมีเยอะอยู่นะคะ บอนกระดาษด่างก็มีนะคะนี่บอนของเขา สวยๆงั้นเลยค่ะ ที่ในตู้เรายังไม่เปิดเนาะเจ้าของเขายังไม่มาเปิด สวยมากค่ะ ต้นเล็กก็มีแบ่งขายนะคะ สามารถสนใจสามารถโทรมาที่นี่ได้นะคะ เขาก็ส่งออนไลน์เหมือนกันนะคะ เศรษฐีวินสันด่างก็มีนะคะ บอนกระดาษด่างก็มีค่ะ ค่ะ มีเยอะ สวยๆทั้งนั้นเลย แอบถ่ายแอบถ่าย ยังไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำ ค่ะ ส่วนเขามีเยอะนะคะ อยู่ในตู้ก็มีนะคะ สามารถมาชมที่สวนได้ค่ะ แล้วก็มีอยู่ตู้นู้นด้วยนะคะ